สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับพระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอนะครับ มารีวิวมาแบ่งปันด้วยนะครับ ก็แบ่งปันเกือบทุกวันหรือว่าวันไหนที่ไม่ได้โพสต์ก็ทักไลน์นะครับ ทักไลน์หรือโทรมาได้นะ บางวันก็งานยุ่งๆนะพี่ๆนะ งานประจำนะ น้องมีงานประจำอยู่ก็ยุ่งหน่อย อาจจะไม่ได้โพสต์พระหรือโพสต์คลิปนะครับ อาจจะห่างๆนะ ถ้าช่วงไหนที่พอมีเวลาก็จะมาทำคลิปทำ คอนเทนต์ต่างๆนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนอื่นก็กดถูกใจก่อนนะ กดติดตามให้ผมก่อนนะครับ มันถึงจะแจ้งเตือนนะ คนไหนไม่กดติดตามนี่จะไม่เห็นนะครับ จะไม่เห็นคลิปของผมบ่อยๆนะครับ คนไหนที่กดติดตามก็จะขึ้นคลิปขึ้นมานะ โดยเฉพาะส่วนมากเนาะ เป็นสายพระเครื่องเนี่ยก็จะมี พี่ๆที่มีอายุนะ ผมก็มีอายุเหมือนกันนะพี่ๆนะ ก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็มีอายุต้องติดตามกันนะครับ กดไลค์กดถูกใจให้กันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ให้การติดตามมา ตอนนี้ก็จะเข้าทะลุ 10,000 คนแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับถือว่ามาชมเหรียญรุ่นที่ถือว่ายังกระแสปีนี้ถือว่าผมว่าก็มาแรงนะ มีพักหนึ่งนะเดือนประมาณเดือนกันยาสิงหาโอ้โหกระโดดไปโอเวอร์มากเลยนะ กระโดดแบบมากเลยตอนนี้ก็ลงมาสักพักหน่อยแล้วนะครับ ก็คือรุ่นเจริญพร3นะ ช่วงประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยโอ้โหกระโดดราคานี่แบบ พุ่งมาที่จริงรุ่นนี้ออกมานานแล้วนะพี่นะ ออกมา 5-6 เดือนแล้ว แต่ว่า ผมไม่รู้เป็นอะไรเดือนนั้นนะราคาพุ่งมากนะครับแซงเจริญพรล่างไปเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้โอ้โหนะราคานะ เทียบกันเนื้อต่อเนื้อปอนต่อปอนเนี่ย ตอนนี้แซงเจริญพรล่างไปแล้วนะครับ พูดกันตรงๆโอ้โหนะ พระออกมาทีหลังนะ เป็นรุ่นน้องถ้าเป็นเปรียบเทียบก็เป็นพระรุ่นน้อง แต่ว่าตอนนี้แซงแล้วนะครับ เจริญพร3นะครับ วางศิลาฤกษ์มหาเจดีย์นะครับ โอ้โห รุ่นนี้นะครับ พิมพ์ที่แรงที่สุด นี่ พิมพ์ที่อยู่ตรงหน้านี่เลย พิมพ์เจริญพรบน รุ่นนี้จะมี จะมี4รูปแบบนะครับมีบนกับมีล่าง มันจะมีบนเรียบกับบนขอบนะเดี๋ยวผมให้ดูเนาะ มีไม่แน่ใจว่ามีครบไหมนะผมจะให้ดูว่าเขานิยมตัวไหนตัวนี้ <laughs> เขานิยมตัวไหนกัน อันนี้ก็เป็นภาพของคนอื่นนะเป็นภาพของคนอื่นนะน้องก็เซฟเก็บไว้อันนี้ก็คือ บล็อกนะบล็อกเขาทำลายเรียบร้อยนะครับอันนี้ นี่นะครับบล็อกที่ใช้ในการจัดสร้างก็ทำลายเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับนะ ทำลายหมดแล้วอันนี้เป็นข้อมูลอื่นอันนี้ มันจะมีทั้งแบบมีขอบนะครับกับแบบขอบเรียบเมื่อกี้ใช่ไหมครับอันนี้แบบเรียบใช่ไหมครับเรียบอันนี้แบบมีขอบ ผมให้ดูง่ายๆเนาะอันนี้ภาพของคนอื่นนะผมเอามาเซฟผมเก็บไว้ศึกษาเฉยๆนะครับแบบมีขอบนี่ก็คือจะมีทั้งบน กับล่างนะแบบมีขอบจะมีทั้งบนกับล่างแบบเรียบก็เหมือนกันนะครับจะมีทั้งบนกับล่าง แบบที่นิยมที่สุด คือแบบบนเรียบนะตอนนี้บนเรียบ ลองลงมาบนขอบ ลองลงมาล่างขอบ แล้วค่อยล่างเรียบล่างนี่จะสูสีกันนะ ไม่ค่อยต่างกันมาก พิมพ์ล่างนี่จะอันนี้ภาพของคนอื่นหมดนะครับอันนี้ภาพพิธีปลุกเสกต่างๆนะผมก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับก็ถือว่ามีที่มาที่ไปค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้เป็นโบชัวนี่ครับเป็นภาพหลวงพ่อวันปลุกเสกนะครับอันนี้นะตอนนี้ ที่นิยมที่สุดเป็นบนเรียบนะ ผมบอกราคานี้โอ้โหนะจะใกล้เคียงกับเจริญพรบน63เลยนะ บนเรียบนะไหนเนาะพิมพ์บนเรียบเนี่ย อันนี้เป็นบนขอบนะ บนขอบอันนี้ผมก็เซฟเก็บไว้นะครับเป็นข้อมูลอันนี้เป็นล่างเรียบนะครับนี่ เจริญพรล่างแล้วก็มีไม่ใช่ล่างเรียบล่างขอบขออภัยครับนี่ครับล่างแล้วก็มีขอบด้วยขอบนี้จะเขียนคำว่าเจริญพรนะครับก็ส่วนการเช่าก็แล้วแต่ความชอบนะที่จริงนี่ครับพิมพ์นี้ ตอนนี้พิมพ์นี้นิยมที่สุดราคานี่แรงมากพี่โดยเฉพาะนวะนะ นวะนี่ 7-8 พันนะพิมพ์นี้นะ ตอนนี้มีทั้งบล็อคทองคำกับบล็อกธรรมดานะ โอ้โหนะตอนนี้จะ 7-8 พัน ผมงงมากเลย <laughs> ราคาแรงมาก นะครับแซงเจริญพรล่างปี63ไปแล้วนะครับสำหรับพิมพ์เมื่อกี้นะ พิมพ์ที่ผมให้ดูนี่ นวะแพงมาก นะครับพิมพ์นี้นะครับตอนนี้นะแต่อนาคตผมไม่รู้นะว่าพิมพ์ไหนแต่วันนี้ผมอาจจะได้พิมพ์ลองๆนะแต่ว่าเป็นพิมพ์วันนี้เป็นพิมพ์ แบบ บนขอบนะ ผมก็พอเช่าได้นะมันก็ลองๆมาจาก บนเรียบนะบนขอบ ก็พอที่จะเช่าได้อันนี้เป็นของเขานะครับไม่ใช่ของผมนะ <laughs> เนื้อเงินต่อ9รอบเนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพโบชัวเขานะครับ อันนี้ผมก็ถือว่าได้เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินมาแล้วก็เป็นพิมพ์ที่น่าจะหายากนะ หายากก็เลยเอามาทำอันนี้เป็นเนื้อเงินหมดเลยนะครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตพาดูใบรายการก่อน นะครับนี่ วันนี้เป็นเนื้อเงินแบบไหนเนื้อเงินก็จะมีหลายแบบนะพี่นะ เนื้อเงินก็จะมีหลายแบบมากเลยนะครับ ขอดูพาดูใบรายการแบบชัดๆหน่อย นี่ใบรายการก็จะมีหลายใบซูมเข้าไปหน่อย นี่โซนเนื้อรายการหลักนะครับโซนเนื้อเงินนะ เนื้อเงินจะพิมพ์ละ สรุปก็คือจะมี4พิมพ์นะพี่นะ พิมพ์ละ500เหรียญนะครับพิมพ์ละ500เหรียญนะครับ แต่ของผมวันนี้จะสร้างน้อยหน่อยนะ เนื้อเงินหลังเรียบนะครับวันนี้สร้างแค่100นะครับ อย่าลืมเป็นเนื้อเงินด้วยนะลองแค่เนื้อทองคำเนื้อทองคำนี่สร้างแค่3เหรียญนะ ลองลงมาก็จะเป็นเนื้อเงินหลังเรียบนะครับ หลังเนื้อเงินไม่ตัดปีก100เหรียญ หลังแบบ100เหรียญหลังเรียบ100เหรียญพิมพ์ละนะ พิมพ์ละนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากพูดง่ายๆถือว่าหายากเลยนะเป็นเนื้อเงินแล้วก็เป็นบล็อคทองคำโอ้โหนะ วันนี้คลิปนี้ก็ถือว่าเด็ดอันนี้เนื้อเงินนะครับนะมีทั้งล่างและบนเอาปึ๊บล่างล่างไว้ข้างๆหน่อยล่างนี้จะราคาไม่แรงอย่างที่ผมบอกนะเนื้อเงินนี่ราคาเบามากเลยนะ 3-4 พันโอ้โหนะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์บนเนี่ย บนเรียบตอนนี้จะทะลุหมื่นแล้วพี่ <laughs> ทะลุหมื่นเรียบร้อยนะครับ แต่บนขอบนี้ก็ยังไม่ถึงหมื่นนะพิมพ์นี้ที่ผมเอามายังไม่ถึงหมื่นผมก็เลยโอ้พอจับได้นะครับเป็นบล็อคทองคำเดี๋ยวมาดูด้วยวันนี้ว่าบล็อคทองคำ นะครับบล็อคทองคำตัวนี้ผมดูเป็น3บล็อกแล้ว และอีก1บล็อกก็ไม่รู้เขาดูกันยังไงนะเขาก็ไม่ค่อยแบ่งอีก1บล็อกนะเดี๋ยววันหลังอาจจะทำคลิปแยกนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เนื้อเงินก็จะต่อโค้ดงองูที่หูห่วงนะ วิธีการดูรุ่นนี้ยังไม่มีเกนะพระเพิ่งออกมา นี่ต่อโค้ดหัวเสือนะครับ พิมพ์นี้จะโค้ดหัวเสือเนาะโอ้โหบนนี่จะโค้ดหัวเสือนะ เดี๋ยวจะแตกต่างจากข้างล่างนะครับ เป็นพิมพ์เจริญขอบนะครับเจริญพรบนขอบนะครับนี่ครับ บล็อคทองคำ ผมเคยทำเหรียญไอเนื้อ ทองแดงเถื่อนไปแล้วครับนี่ครับบล็อคทองคำ นี่ครับตัวหันของยอหญิงจะติดกับศีรษะหรือหัวของหลวงพ่อมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะติดใช่ไหมครับเนี่ย นะจะติด เดี๋ยวผมจะเอาดู บล็อกธรรมดานะเดี๋ยวผมให้ดูบล็อกธรรมดาด้วยผมมีเนื้ออื่นนะครับที่เป็นบล็อกธรรมดา นะ เนื้ออื่นๆที่เป็นบล็อกธรรมดา นะ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อนวะนี่ครับเนื้อนวะนะอันนี้นวะก็สวยนะ นี่ไหมครับสังเกตดู บล็อกทองคำกับบล็อกธรรมดาให้ดูเนื้อนวะเทียบก่อน นี่ครับตัวไม้หันตัวนี้จะห่างสังเกตนะครับจะห่างถ้าเป็นบล็อกทองคำจะติดนะครับจะติดเลยนะครับจะติดเลย นะครับดูง่ายๆนะครับดูตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ นะ จะห่างขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำจะติดนะครับอันนี้วิธีการดูบล็อกทองคำจุดที่1จุดที่2นะครับ เราก็จะดู นี่นะครับมันจะมีเนื้อเกินนิดนึงนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไป นี่ครับเนื้อเกินปุ๊บนี่ครับ นะ เนื้อเกินนะครับนี่ครับ เนื้อเกินตรงปลายรอเรือ ครับตรงนี้นะครับ แต่ที่จริงถ้าเราส่องตรงนี้ก็จะเห็นเนื้อเกินตรงไม้หันตรงนี้อีกนะครับ แต่ว่าหลักๆเราถ้าจะดูจุดที่ง่ายที่สุดดูที่ตาเปล่าก็คือดูตรงนี้เลยครับปลายสระโอ นะครับมีเนื้อเกินตรงนี้เลย ปลายสระโอตรงนี้ถ้าบล็อคทองคำจะชัดเจนที่สุดคือไม่ต้องส่องก็เห็นนะครับ ตัวนี้นะครับปลายสระโอตัวนี้มีเนื้อเกินแน่นอนถ้าเป็นบล็อกธรรมดาสังเกตดูปลายสระโอมันจะตันนะครับมันจะไม่มีเนื้อเกินนี่ครับเห็นไหมครับปลายสระโอจะต่างกันนะ ปลายสระโอก็จะต่างกันนะครับ นะแล้วก็ ตัวสระโอนี่จะไม่เต็มไหลของหลวงพ่อนะครับจะห่างออกมานะครับนี่ครับอันนี้บล็อกธรรมดาถ้าเป็นบล็อคทองคำนะบล็อคทองคำ อันนี้พาดูบล็อกทองนี้ครับเห็นไหมครับ ตัวสระโอข้างบนนี่จะเต็มเกือบเต็มไหลนะมีปลายแล้วก็มีเนื้อเกินปึ๊ดมาตัวนี้นะครับก็ดูง่ายๆแค่นี้เองนะครับวิธีการดูบล็อคทองคำของพิมพ์นี้นะแต่ละพิมพ์ก็จะดูต่างกันนะพี่นะอย่าอันนั้นนะครับและสำคัญนะครับเป็นพิมพ์หลังเรียบนี่หลังเรียบนะครับสร้างแค่100เหรียญนะครับหมายเลข58นี่ครับหลังเรียบเป็นเนื้อเงินบล็อคทองคำนะหายากนะเพราะว่าเป็นเหรียญสร้างน้อยนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ว่าจะเป็นบล็อคทองคำทุกเหรียญนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นบล็อคทองคำทุกเหรียญนะขาวๆใสๆแบบนี้นะครับเนื้อเงินถือว่าเป็นเนื้อบนนะครับก็ แท้ดูง่ายนะครับบล็อคทองคำนะครับก็ใครที่ต้องการเก็บเนื้อบนนะครับนี่นะครับพิมพ์หลับตาเนาะเราเรียกว่าพิมพ์หลับตาเจริญพร3อันนี้จะราคาเบาหน่อย พิมพ์เจริญพรล่าง ผมมีทั้ง2แบบเลยวันนี้ก็แบ่งปันทั้งหมดนะครับใครชอบ ราคาจะเบากว่าบนนะณวันนี้นะผมไม่รู้อนาคตมาจะเปลี่ยนก็ได้อนาคตจะเป็นอาจจะเป็นล่างแซงก็ได้เนี่ยณวันนี้นี่ครับ ล่างก็สวยเหมือนกันมีโค้ดงองูที่หูห่วงนะครับ นี่มีทั้งขอบเรียบขอบเจริญพรนะครับล่างนี้ราคาจะเบากว่านะผมบอกนะ 3-4 พันอยู่ในเหรียญนี้นะครับ นะแต่บนเนี่ยโอ้โหต้องทะลุนะ <laughs> ตอนนี้ 6-7 พัน 8,000นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าบนนะถ้าล่างนี่จะเบามากเลยนะครับจะความนิยมจะต่างกันแต่ผมก็เก็บมาหมดนะเพราะว่า เนื้อล่างนี่โอ้โหนะ อันนี้จะไม่ใช่แบบพิเศษนะจะเป็นล่างแบบธรรมดาก็สร้างทั้งหมด500เหรียญนะครับนี่เป็นล่างธรรมดานะครับ500เหรียญเลขก็ถือว่าหลักต้นๆนะ176กับ112นะครับอันนี้ก็ แท้ดูง่ายเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นเนื้อเงินนะครับกระจกเงาเลยใครที่ ทุนแล้วแต่ทุนเราเนาะแต่ผมเก็บเนื้อบนไว้เนื้อเงินเนี่ยผมว่าไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายเก็บเนื้อเงินนะเราก็พอได้เช่าเนาะพอได้เช่าเก็บไว้แต่ถ้าบนตอนนี้ราคาแรงมากผมบอกเลยแรงมากเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่า นะครับเอาที่เด็ดนะที่เด็ดสร้าง100เหรียญเพราะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ครับพิมพ์หลังเรียบสร้างน้อย หลังเรียบสร้างน้อยมาให้ชมแล้วก็หายากแถมเป็นบล็อคทองคำ นะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะ เงินกลุ่มนี้จะเป็นบล็อกธรรมดาหมดเลยนะครับ นะ เนื้อเงินกลุ่มนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเนื้อบนนะครับเป็นเนื้อบนก็เก็บได้นะครับเก็บได้ก็ท่านไหนสนใจเช่าหานะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาเราไหวเท่าไหร่นะครับเราไหวเนื้อเงินบนเราก็เก็บบนเราไหวล่างก็เก็บล่างครับเก็บได้ทั้งหมดครับถือว่าเนื้อเงินเป็นเนื้อบนเป็นเนื้อแค่รองจากเนื้อทองคำแค่นั้นเองนะครับเนื้อเงินเนี่ยเป็นเนื้อที่รองจากเนื้อทองคำแค่นั้นเองวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะมาแบ่งปันเผื่อพี่ๆจะไปดูบล็อคทองคำด้วยก็เปรียบเทียบดูได้นะครับว่าใช่ไหมนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของพระเหรียญสายภูพานในวันนี้นะครับ พระหลวงพ่อเรายังทันหลวงพ่อเก็บได้ให้เก็บทันนะครับถ้าหยุดสร้างวันไหนนะครับราคาน่าจะกระโดดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับอย่าให้เหมือนเจริญพรบนปี 63นะพี่เนาะตอนนี้จับกันไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องของพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ